สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ จาก Louise L. Hay นะคะ เรื่อง affirmations หรือคำยืนยันเชิงบวกค่ะ
ครับผม
ที่มาจากหนังสือกับซีดีชุด I Can Do It ของเธอนะคะ คือสงสัยว่า เอ๊ะ ความคิดคำพูดเราเนี่ย มันสร้างชีวิตเราได้จริงหรอคะ
ครับ คือประเด็นหลักที่ Louise Hay บอกไว้นะครับเอ่อทุกความคิดทุกคำพูดเลย ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม มันทำหน้าที่เหมือนเป็นคำยืนยันอยู่แล้วนะครับ
อ๋อเหรอคะ ทุกคำพูดเลย
ใช่ครับ ปัญหาคือส่วนใหญ่เรามักจะเผลอคิดพูดอะไรลบๆ ซ้ำๆไงครับ มันก็เลยดึงดูดเรื่องแบบนั้นเข้ามา
อืม จริงด้วยค่ะ
การใช้ affirmation เชิงบวกเนี่ย ก็เลยเหมือนกับว่าเอ่อเราเข้ามาควบคุม มาเลือกเอง เลือกสิ่งที่เราต้องการจริง
อ๋อ คือไม่ใช่แค่แบบท่องๆ ประโยคสวยๆ ไปงั้นๆ แต่เป็นการเข้าไปบอกจิตใต้สำนึกเราเลย
ๆใช่ครับใช่ เหมือนประกาศเลยว่า ฉันรับผิดชอบนะ ฉันจะเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยครับ
แต่ที่หลายคนบอกว่าลองแล้ว เอ๊ะทำไมไม่เห็นผลเลยล่ะคะ อันนี้หลุยส์เฮเขาอธิบายไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อมีครับครับ ลุยเซ่บอกว่ามันมีกับดักอยู่เหมือนกันครับ หลักๆเลยคือความเชื่อเก่าๆของเรา ความเชื่อที่แบบฝังหัวมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ บางทีมันเป็นความเชื่อที่เอ่อจำกัดเรา
เช่นยังไงคะ ความเชื่อที่จำกัด
เช่น สมมติเราพูดว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ แต่ลึกๆลึกๆในใจเลยนะ มันมีเสียงแย้งว่า ไม่จริงหรอกแก ไม่คู่ควรหรอกไอ้ความเชื่อเดิมที่มันฝังแน่นกว่าเนี่ยมันมักจะชนะครับ พลังมันเยอะกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมันมีศึกข้างในตัวเองอยู่
ใช่เลยครับ
แปลว่าไม่ใช่แค่ท่อง แต่ต้องไปจัดการกับไอ้โปรแกรมลบๆ ข้างในด้วย
ถูกต้องครับ หรืออีกอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็คือ พูดคำยืนยันดีๆ นะ วันละหนึ่งสองหน แต่พอเหลือบไปดูตลอดทั้งวันเนี่ย เออบ่นตลอดเลย โกรธหงุดหงิด คือใส่พลังลบเต็มที่
อ้าว แบบนี้คำบ่นก็ชนะสิคะ ทั้งบ่อยกว่า ทั้งอารมณ์มาเต็ม
ชนะใส ๆ เลยครับ หัวเราะเบาๆ หลุยส์เฮเลยย้ำว่าต้องสร้างบรรยากาศที่ดีให้ความคิดเราด้วย คิดเรื่องดีๆ รู้สึกดีๆ เหมือนเตรียมดินดีๆ ให้เมล็ดคำยืนยันมันโตได้นะครับ
เตรียมดิน อืมอืมแล้วก็มีเรื่องเทคนิคการใช้คำพูดด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าต้องใช้เป็นปัจจุบัน
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องใช้กาลปัจจุบันเสมอ ฉันเป็น ฉันมี แบบนี้เลย
ไม่ใช่ฉันกำลังจะเป็นหรือฉันอยากจะมี
ไม่ใช่ครับ เพราะถ้าพูดแบบนั้นมันเหมือนบอกจิตใต้สำนึกว่า ยังไม่มีนะ ยังไม่ได้เป็นนะ มันยังอยู่ไกล
อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็ต้องบอกสิ่งที่อยากได้ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่อยากได้ด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับชัดเจนเลย เช่นแทนที่จะบอกฉัน ฉันไม่อยากป่วย ก็เปลี่ยนเป็น ฉันมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง หรือฉันยอมรับสุขภาพที่ดีเยี่ยมของฉันตอนเนี้ย
ฟังดูมีพลังกว่าจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ถ้าจะเอาไปใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันล่ะคะ มีตัวอย่างไหมคะ อย่างเรื่องการเห็นคุณค่าในตัวเอง อันนี้น่าจะพื้นฐานสำคัญเลย
ใช่ครับ เรื่อง self esteem นี่สำคัญมาก ไอ้ความรู้สึกไม่ดีพอเนี่ย มันเป็นรากของปัญหาเยอะเลย Louise Hay เขาแนะนำเทคนิคที่เรียกว่า mirror work
Mirror work ทำยังไงคะ
ก็คือมองกระจกสบตาตัวเองเลยครับ แล้วพูดสิ่งดีๆ กับตัวเอง พูดให้กำลังใจ เช่น ฉันรักเธอนะ ฉันยอมรับในตัวตนของเธออย่างไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบนี้ครับ ค่อยๆ พูด ค่อย ๆทำ
โห สบตาตัวเองแล้วพูดนี่ ตอนแรก ๆ คงเขินน่าดูเลยนะคะ
อาจจะครับ แต่พอทำไปเรื่อยๆ มันช่วยได้จริง ๆ นะครับ ช่วยทลายกำแพงความเชื่อว่าเราไม่ดีพอไม่คู่ควร
แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะ คล้าย ๆ กันไหม
คล้ายๆกันครับ คือเลิกต่อว่า เลิกโกรธร่างกายตัวเอง ความโกรธความไม่พอใจพวกนี้ก็คือคำยืนยันลบเหมือนกัน มันส่งผลเสียต่อร่างกายได้
ให้เปลี่ยนมาเป็นขอบคุณแทน
ใช่ครับ ขอบคุณส่งความรักให้ร่างกาย เลือกคิด เลือกพูดสิ่งที่มันสร้างบรรยากาศดีๆ ให้สุขภาพ เช่น ร่างกายของฉันแข็งแรงและทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมอะไรทำนองนี้ครับ
แล้วเรื่องการให้อภัยล่ะคะ อันนี้ก็ดูเป็นพลังงานลบก้อนใหญ่เหมือนกัน
ใช่เลยครับ การให้อภัยนี่สำคัญมาก หลุยเฮบอกว่า การที่เรายังโกรธยังแค้นใครในอดีตเนี่ย มันเหมือนเราเอ่อดื่มยาพิษเอง แต่ดันไปหวังให้คนอื่นตาย
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ คือเราทำร้ายตัวเองอยู่ฝ่ายเดียว การให้อภัยจริง ๆ คือการปล่อยตัวเราให้เป็นอิสระจากความรู้สึกแย่ ๆ นั้น ไม่ใช่การไปยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำมันโอเคนะครับ แต่เพื่อตัวเราเองล้วนๆ
เพื่อให้เรามีความสุขในปัจจุบันได้ อืมอืมแล้วเรื่องเงินเงินทองทองความมั่งคั่งล่ะคะ อันนี้หลายคนน่าจะติดกับดักความเชื่อลบๆเยอะเลย
หลักการเดียวกันเป๊ะครับ ความคิดแบบขาดแคลน เงินหายาก ฉันไม่รวยหรอก พวกเนี้ยที่เราอาจจะรับมาจากครอบครัวหรือสังคมเนี่ย มันก็สร้างความขาดแคลนให้เราจริงๆ
ต้องรู้ทันมันก่อน
ครับ รู้ทัน แล้วก็ปล่อยวางความเชื่อพวกนั้นไป แล้วก็ใส่คำยืนยันบวกๆเข้าไปแทน เช่น ฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทาง หรือรายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ แล้วก็ฝึกรู้สึกขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มันจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาเพิ่มครับ
ฟังดูทั้งหมดแล้วเหมือนกุญแจสำคัญจริง ๆ คือ การที่เราเนี่ยมีอำนาจเลือกความคิดของตัวเองนะคะ
ใช่ครับ นั่นเป็นสิ่งเดียวเลยที่เราควบคุมได้จริง
การเลือกที่จะคิดบวก รู้สึกดี รักตัวเอง ซาบซึ้งขอบคุณ พวกนี้คือการฝึกฝนสินะคะ ไม่ใช่เสกปุ๊บปั๊บ
ๆ ถูกต้องที่สุดครับคำยืนยันเชิงบวก มันคือเครื่องมือที่เราเลือกใช้เพื่อปรับความคิดเราเอง และก็สร้างชีวิตที่เราอยากได้ เริ่มเล็กๆ ก็ได้ครับทำสม่ำเสมอไม่ต้อง perfect แต่เน้นสร้างความรู้สึกดีๆ ข้างในบ่อย
เหมือนที่หลุยส์เฮบอกเสมอๆว่า you can do it คุณทำได้
ๆ ใช่เลยครับ ผมว่ามันทรงพลังมากนะคำนี้
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปสังเกตตัวเองกันดูนะครับว่า เอะมีความคิดลบหรือคำพูดติดปากลบๆแบบไหน ที่มันชอบโผล่มาบ่อยๆ ในชีวิตเราเป็นพิเศษไหม และถ้าเราจะลองเปลี่ยนมันล่ะ ลองหาคำยืนยันเชิงบวกที่มันสร้างสรรค์กว่า มาแทนที่ดู มันจะเป็นคำว่าอะไรดีนะ
น่าสนใจมากค่ะ ให้กลับไปเป็นการบ้านให้ตัวเองได้คิดต่อเลยนะคะเนี่ย